ชื่อสุดใจสมภารนะคะ อยู่ห้างหุ้นส่วนป.รุ่งเรืองทรัพย์ทรานสปอร์ตค่ะ อยู่อำเภอปลวกแดงระยองค่ะ เป็นเจ้าของนะคะทำธุรกิจเกี่ยวกับทรานสปอร์ตค่ะ ขนส่ง part รถยนต์และก็งานอื่นๆทั่วไปค่ะ ก่อนหน้านั้นที่ เริ่มก่อตั้งบริษัทมาก็10กว่าปีแล้วเนาะก็ใช้ Isuzu มาตลอดนะคะก็เห็นความแข็งแรงและทนทานแล้วก็ความประหยัดน้ำมันของ Isuzu อะค่ะแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะก็คือในการเดินทางเนี่ยก็ประหยัดน้ำมันได้เยอะค่ะต่อเที่ยวลดต้นทุนของรายจ่ายได้เยอะอะค่ะต่อเที่ยวถ้าเดือนหนึ่งหารออกมาก็เป็นเงินหลายบาทค่ะ คุ้มค่าจริงค่ะในเรื่องการขนส่งสินค้าในเรื่องน้ำหนักรถเบาแล้วก็เราก็บรรทุกน้ำหนัก สินค้าได้เยอะขึ้นแล้วก็ประหยัดน้ำมันได้เยอะขึ้นเติมน้ำมันน้อยลงมันคุ้มค่าจริงๆสำหรับการใช้ค่ะบริการดีนะคะหลังการขายหลังจากที่เอารถเข้าศูนย์มาก็จะมีพนักงานโทรมาเช็คว่า เป็นไงบ้างพนักงาน ต้อนรับดีไหมพูดจาโอเคไหมแต่สำหรับพี่ก็ดีมากเลยค่ะเพราะว่าก็เป็นลูกค้าอีซูซุมายาวนานก็ประทับใจในจุดนี้ด้วยค่ะ ก็ดีค่ะประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดต้นทุนถ้าเราใช้รถหลายคันมันก็ยิ่งทำให้เรา ประหยัดได้มากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยอะค่ะ ตั้งแต่แรกเริ่มมาทางศูนย์ก็แนะนำบริษัทตีเพชรหรือว่าตีเพชรลิสซิ่ง ให้แล้วก็ มันจะคุ้มค่าแล้วก็ดีที่สุดในสำหรับบริษัทเราด้วยค่ะในเงื่อนไขต่างๆที่ทาง โชว์รูมแนะนำมาให้กับบริษัทเราอะค่ะ ก็ทางศูนย์ก็แนะนำมาแล้วก็เชิญมาให้เข้าร่วมอบรมแต่ทางบริษัทของเรายังไม่พร้อมพนักงานไม่พร้อมเดี๋ยวก็จะหาโอกาสที่พนักงานพร้อมแล้วก็ จะให้เขาอบรมในส่วนนี้ด้วยนะคะ บริษัทเราเดินทางทุก 24 ชั่วโมงกลางคืนอย่างเงี้ยถ้ารถมีปัญหาก็สามารถโทรปรึกษาได้แล้วก็อุ่นใจมั่นใจอะค่ะมั่นใจว่าอะไหล่แท้การใช้งานยาวนานไม่ต้องกลัวของปลอมที่สำคัญก็คือมีรับประกันให้ด้วยค่ะเป็นรถของตลาดที่แบบว่าในประเทศของเราก็ใช้เยอะแล้วก็ซื้อง่ายขายคล่องราคาก็สูงอะค่ะใช้งานก็ประหยัดขายออกก็ได้ราคาดีอะค่ะ ประหยัดคุ้มค่าและทนทานค่ะ